เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณภพครับคุณผู้ฟัง ภพเล่าให้ผมฟังว่า เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น เมื่อเขาและเพื่อนๆตัดสินใจเดินทางไปพักผ่อนที่บ้านสวนของรุ่นพี่ แต่การพักผ่อนในครั้งนั้น กลับกลายเป็นประสบการณ์ที่เขาจะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิต ภพและเพื่อนอีก3คน คือทิน แก้วและจอม เดินทางออกจากกรุงเทพเที่ยงช่วงบ่ายแก่ๆ พวกเขาตั้งใจจะไปถึงบ้านสวนที่อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมก่อนที่ตะวันจะตกดิน แต่ด้วยสภาพการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักทำให้การเดินทางล่าช้ากว่าที่คาดการไว้มาก ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม เมื่อพวกเขาเลี้ยวเข้าสู่ถนนสายรองที่มุ่งหน้าไปยังบ้านสวน สองข้างทางเต็มไปด้วยทุ่งนาและสวนผลไม้ที่ตอนนี้ถูกความมืดเริ่มเข้าครอบคลุม แสงไฟจากเสาไฟฟ้ามีให้เห็นเป็นระยะระยะห่างๆกันทำให้บรรยากาศดูเปลี่ยวและวังเวง อีกไกลไม่ว่าพบ ทินที่นั่งอยู่เบาะหลัง เอ่ยถามขึ้นมาทำลายความเงียบ น่าจะใกล้แล้วล่ะ รุ่นพี่บอกว่าบ้านจะอยู่สุดซอยนี้ ภพตอบ พลางเพ่งสมาธิไปที่เส้นทาง รถวิ่งลึกเข้ามาในซอยที่แคบลงเรื่อยๆ จนในที่สุดก็มาถึงบ้านสวนตามที่ได้รับแจ้ง มันเป็นบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางสวนผลไม้ บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัด หลังจากเก็บข้าวของเข้าที่พักเรียบร้อยแล้ว ทั้งสี่คนก็ออกมานั่งเล่นกันที่ระเบียงบ้าน อากาศยามค่ำคืนในต่างจังหวัดนั้น เย็นสบายและเงียบสงบกว่าในเมืองหลวงมาก พวกเขานั่งคุยกันไปเรื่อยเปื่อย จิบเครื่องดื่มเย็นๆ พร้อมกับฟังเสียงแมลงที่ดังระงม เวลาล่วงเลยไปจนเกือบเที่ยงคืน ทุกคนจึงตัดสินใจแยกย้ายกันเข้าห้องนอนเพื่อพักผ่อน ภพได้นอนห้องเดียวกับทิน ส่วนแก้วกับจอมนอนอีกห้องหนึ่งที่อยู่ติดกัน คืนนั้นภพนอนหลับไปอย่างรวดเร็วด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทาง เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะเสียงบางอย่างที่ดังมาจากนอกห้อง ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเสียงของเพื่อนๆ ที่อาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆแล้ว มันกลับเป็นเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าไปมาอยู่ตรงโถงทางเดิน ภพพยายามข่มตาให้หลับต่อ แต่เสียงนั้นก็ยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง เขานอนฟังเสียงนั้นอยู่นาน จนกระทั่งมันค่อยๆเงียบหายไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น ภพตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่ค่อยสดชื่นเท่าไหร่นัก เขาลองเลียบๆเคียงๆ ถามเพื่อนๆว่า เมื่อคืนมีใครได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหม แต่ทุกคนกลับตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า นอนหลับสนิทและไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย พบจึงคิดว่าเขาอาจจะหูแว่วไปเอง เพราะความไม่คุ้นเคยกับสถานที่ วันนั้นทั้งสี่คนใช้เวลาไปกับเดินเล่นสำรวจสวนผลไม้ที่กว้างใหญ่ พวกเขาเก็บผลไม้สดๆจากต้นมาชิมกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศที่ร่มรื่นและอากาศที่บริสุทธิ์ทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลาย ช่วงบ่าย พวกเขาไปเล่นน้ำกันที่คลองส่งน้ำซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านสวนนัก น้ำในคลองเย็นสดชื่นช่วยคลายร้อนได้เป็นอย่างดี ขณะที่กำลังเล่นน้ำกันอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆ แก้วก็ร้องเสียงหลงขึ้นมา อะไรนะเธอพูดพร้อมกับชี้ไปที่พงหญ้าริมตลิ่ง ทุกคนหันไปมองตามที่แก้วชี้ แต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ มีอะไรหรอแก้ว จอมถามด้วยความสงสัย เมื่อกี้ฉันเห็นเหมือนมีคนยืนมองเราอยู่ตรงนั้น แก้วตอบด้วยน้ำเสียงสั่นๆ พบกับทินรีบขึ้นจากน้ำแล้วเดินไปดูตรงพงหญ้าที่แก้วบอก แต่พวกเขาก็ไม่พบร่องรอยของใครอยู่บริเวณนั้นเลย ตาฝาดไปหรือเปล่าแก้ว ทินพูดพลางตบไหล่เพื่อนเบาๆ แก้วพยักหน้าช้าๆ แต่สีหน้าของเธอยังคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เหตุการณ์นั้นทำให้บรรยากาศการเล่นน้ำที่สนุกสนานหมดลงทันที พวกเขาตัดสินใจกลับไปที่บ้านสวนและนั่งพักผ่อนกันเงียบๆ เย็นวันนั้น ขณะที่พบกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ชั้นล่างของบ้าน เขาก็ต้องชะงักเมื่อเห็นเงาตะคุ่มคุ่มของใครบางคนยืนอยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน เงานั้นเป็นร่างของผู้หญิงผมยาวที่ยืนหันหลังให้กับเขา พบรู้สึกชาวาไปทั้งตัว เขายืนนิ่งไม่กล้าขยับไปไหน ทันใดนั้น ร่างนั้นก็ค่อยๆหันกลับมามองเขาช้าๆ ใบหน้าของเธอนั้นขาวซีด ดวงตากลวงโบและไม่มีลูกตา พบเบิกตากว้างด้วยความตกใจสุดขีด เขาร้องไม่ออกและทำอะไรไม่ถูก ร่างนั้นเริ่มเคลื่อนที่เข้ามาหาเขาอย่างช้าๆ พบได้สติและรีบวิ่งกลับขึ้นไปชั้นบนด้วยความเร็วที่สุดในชีวิต เขาพุ่งเข้าไปในห้องนอนและล็อกประตูอย่างแน่นหนา ถิ่นที่อยู่ในห้องตกใจกับกระทำของพบจึงรีบเข้ามาถามไถ่ เป็นอะไรของมึงวะพบ ถิ่นถามพลางเขย่าตัวเพื่อน พบเล่าเรื่องที่เขาเพิ่งเจอมาให้ทินฟังด้วยน้ำเสียงที่ยังไม่หายสั่น ทินพยายามปลอบใจเพื่อนว่าอาจจะแค่ตาฝาดไปเพราะความมืด แต่ในใจของทินเองก็เริ่มรู้สึกไม่ดีกับบ้านหลังนี้เช่นกัน คืนนั้นพบกับทินตัดสินใจเปิดไฟนอน และนำพระที่พกติดตัวมาวางไว้ที่หัวเตียง ส่วนแก้วกับจอมที่ยังไม่รู้เรื่องอะไร ก็นอนหลับไปตามปกติ กลางดึกคืนนั้น พบสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงเคาะประตูห้อง เสียงเคาะนั้นดังเป็นจังหวะช้าๆ และหนักแน่น พบกับทินนอนตัวแข็งทื่ออยู่บนเตียง ไม่มีใครกล้าส่งเสียงหรือขยับตัว เสียงเคาะประตูดังอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะเงียบหายไป แต่แล้วพวกเขาก็ต้องขนลุกซู่เมื่อได้ยินเสียงเล็บขูดที่ประตู เสียงนั้นมันดังครืดคราดน่าขนลุก ราวกับมีใครบางคนกำลังพยายามจะพังประตูเข้ามา พบกับทินได้แต่ภาวนาอยู่ในใจ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครอง เสียงขูดประตูดำเนินต่อไปอีกนานหลายนาทีก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ความเงียบอีกครั้ง เช้าวันรุ่งขึ้น พบกับทินมีสภาพอิดโรยอย่างเห็นได้ชัด พวกเขารีบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนให้แก้วกับจอมฟัง แก้วกับจอมมีสีหน้าตกใจและหวาดกลัวเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมด พวกเขาตัดสินใจที่จะเก็บของและเดินทางกลับกรุงเทพทันที ขณะที่กำลังเก็บของกันอยู่นั้น จอมก็เหลือไปเห็นบางอย่างที่ใต้เตียง มันเป็นปิ่นปักผมอันเล็กๆ ที่ดูเก่าและมีคราบเลือดติดอยู่ จอมหยิบมันขึ้นมาดูด้วยความสงสัย ของใครวะ เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆ ทันทีที่จอมหยิบปิ่นปักผมขึ้นมา บรรยากาศในห้องก็เปลี่ยนไปทันที อากาศเย็นเยือกลงอย่างฉับพลัน และมีกลิ่นเหม็นอับคล้ายกลิ่นซากศพโชยมา ทุกคนรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่น่ากลัวและกดดัน ทันใดนั้น ประตูห้องก็ปิดลงอย่างแรง ทั้งสี่คนพยายามจะเปิดประตู แต่ก็ไม่สามารถเปิดออกได้ พวกเขาถูกขังอยู่ในห้อง พร้อมกับความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นทุกขณะ เสียงหัวเราะแหลมเล็กของผู้หญิง ดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขา ข้าวของในห้องเริ่มสั่นและลอยขึ้นไปในอากาศ กระจกแต่งตัวบานใหญ่แตกร้าวออกเป็นเสี่ยงๆ พวกเขากอดกันกลมด้วยความกลัวสุดขีด ทันใดนั้น ร่างของผู้หญิงผมยาวที่พบเคยเห็นก็ปรากฏขึ้นที่กลางห้อง เธอลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย ดวงตากลวงโบจ้องมองมาที่พวกเขา ร่างนั้นค่อยๆยื่นมือที่ผอมแห้งและซีดขาวมาทางจอมที่กำลังถือปิ่นปักผมอยู่ จอมตกใจจนทำปิ่นปักผมหลุดมือ เมื่อปิ่นปักผมตกลงสู่พื้น ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็สลายหายไปในอากาศ ประตูห้องเปิดออกเองอย่างช้าๆ ทั้งสี่คนรีบวิ่งออกจากห้องนั้นโดยไม่คิดชีวิต พวกเขาทิ้งข้าวของทุกอย่างไว้ที่บ้านหลังนั้น และขับรถออกมาด้วยความเร็ว ระหว่างทางกลับไม่มีใครพูดอะไรออกมาสักคำ ทุกคนยังคงอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น หลังจากกลับถึงกรุงเทพ พบได้ลองโทรไปสอบถามรุ่นพี่เกี่ยวกับบ้านสวนหลังนั้น รุ่นพี่เล่าให้ฟังว่า บ้านหลังนั้นเคยมีผู้หญิงคนหนึ่งผูกคอตาย เธอเป็นคนรับใช้ในบ้านที่ถูกนายผู้ชายข่มขืนจนตั้งท้อง ด้วยความอับอายและเสียใจ เธอจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองในห้องนอนที่พบกับถิ่นผัด ส่วนปิ่นปักผมอันนั้นเป็นของรักของหวงของเธอ หลังจากที่เธอตายไป ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับบ้านหลังนั้นอีกเลย รุ่นพี่บอกว่า เขาเองก็ไม่เคยไปที่นั่นตอนกลางคืน และไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น พบและเพื่อนๆได้แต่รับฟังด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย พวกเขารู้สึกสงสารผู้หญิงคนนั้น แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงหวาดกลัวไม่หาย เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พวกเขารู้ว่าบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นก็มีอยู่จริง และพวกเขาจะไม่ขอลองดีหรือลบหลู่กับเรื่องแบบนี้อีกต่อไป พบเล่าว่าหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยกลับไปที่บางเลนอีกเลย แต่ภาพของผู้หญิงผมยาว ดวงตากลวงโบยังคงติดตาเขามาจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นเหมือนฝันร้ายที่คอยตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ เรื่องราวของภพเป็นอุทาหรณ์ให้เรารู้ว่า การไปในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย เราควรจะให้ความเคารพต่อสถานที่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่น เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า ที่แห่งนั้นเคยมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือมีใครบางคนกำลังรอคอยการกลับมาของเราอยู่ เรื่องราวของคุณภพยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ฟัง หลังจากเหตุการณ์ที่บ้านสวน เขายังต้องเจอกับเรื่องราวแปลกๆอีกมากมาย เหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างได้ติดตามเขาออกมาจากที่นั่นด้วย คืนหนึ่ง ขณะที่ภพกำลังนอนหลับอยู่ในห้องของเขาที่กรุงเทพ เขาก็ฝันถึงผู้หญิงผมยาวคนนั้นอีกครั้ง ในฝัน เธอยืนอยู่ที่ปลายเตียง และจ้องมองเขาด้วยแววตาที่ว่างเปล่า ภพพยายามจะตะโกน แต่ก็ไม่มีเสียงออกมา เขารู้สึกเหมือนถูกอำ ร่างกายขยับไม่ได้แม้แต่น้อย ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆก้มลงมาใกล้ๆใบหน้าของเขา ลมหายใจที่เย็นเฉียบและเหม็นเน่าของเธอเป่ารดที่ใบหน้าของภพ ภพสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เหงื่อท่วมตัวและหัวใจเต้นแรง เขามองไปที่ปลายเตียงด้วยความหวาดระแวง แต่ก็ไม่พบใคร พบพยายามบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย แต่แล้วเขาก็ต้องขนลุกซู่เมื่อได้กลิ่นเหม็นอับคล้ายกลิ่นซากศพจางๆในห้อง กลิ่นเดียวกับที่เขาได้กลิ่นที่บ้านสวนหลังนั้น พบตัดสินใจไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้หญิงคนนั้นในวันรุ่งขึ้น เขาหวังว่าการทำบุญในครั้งนี้จะช่วยให้เธอไปสู่สุคติ และเลิกตามรังควานเขาสักที แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิด หลังจากไปทำบุญกลับมา พบก็ยังคงเจอกับเรื่องราวแปลกๆอยู่เรื่อยๆ เขาได้ยินเสียงคนเดินในบ้านตอนกลางคืน ข้าวของในห้องถูกย้ายที่เองโดยไม่มีใครไปจับ บางครั้งเขาก็เห็นเงาแวบๆผ่านหางตา พบเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นโรคประสาท เขาปรึกษาเรื่องนี้กับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่มีใครช่วยอะไรได้ ชินแนะนำให้พบไปหาพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรูปหนึ่ง ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปราบผีและคุณไสย พบตัดสินใจเดินทางไปพบพระอาจารย์ท่านนั้นตามคำแนะนำของเพื่อน เมื่อไปถึงวัด พบก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เขาเจอมาให้พระอาจารย์ฟัง พระอาจารย์นั่งหลับตาฟังนิ่งๆ อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะลืมตาขึ้น วิญญาณตนนี้เขาไม่ได้ตามอาตมา พระอาจารย์พูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เขาตามโยมมา เพราะโยมไปเอาของของเขามา พบทำหน้างง เขาจำได้ว่าไม่ได้หยิบอะไรติดมือออกมาจากบ้านหลังนั้นเลย โยมลองกลับไปค้นดูในรถให้ดีๆ อีกครั้ง พระอาจารย์พูดทิ้งท้าย พบเดินทางกลับบ้านด้วยความรู้สึกสับสน เขาลองไปค้นดูในรถของเขาตามที่พระอาจารย์บอก เขาค้นหาทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ จนกระทั่งเขาเปิดช่องเก็บของหน้ารถ เขาก็ต้องตกใจเมื่อพบปิ่นปักผมอันนั้นวางอยู่ในช่องเก็บของ พบจำได้ว่าจอมเป็นคนทำมันหล่นไว้ที่บ้านสวน แล้วมันมาอยู่ในรถของเขาได้อย่างไร พบรีบโทรไปหาจอมทันที จอมยืนยันว่าเขาไม่ได้เป็นคนเอาปิ่นปักผมอันนั้นมา และเขาก็ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในรถของพบได้อย่างไร พบรู้สึกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว เขาตัดสินใจเดินทางกลับไปที่วัด เพื่อนำปิ่นปักผมไปให้พระอาจารย์ดู พระอาจารย์บอกว่าปิ่นปักผมอันนี้มีอาถรรพ์แรงมาก เพราะมันเป็นของที่ผู้หญิงคนนั้นรักและหวงแหนที่สุด การที่พบนำมันออกมาด้วย จึงเปรียบเสมือนการนำวิญญาณของเธอออกมาด้วย พระอาจารย์แนะนำให้พบนำปิ่นปักผมกลับไปคืนที่เดิม และทำพิธีขอขมาต่อดวงวิญญาณของเธอ พบหนักใจมาก เขาไม่อยากกลับไปที่บ้านสวนหลังนั้นอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่น พบชวนทินไปเป็นเพื่อน ซึ่งทินก็ตอบตกลงด้วยความเป็นห่วง ทั้งสองคนเดินทางกลับไปยังบ้านสวนที่บางเลนอีกครั้ง บรรยากาศของบ้านสวนในตอนกลางวันนั้นดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ แต่พบกับทินก็ยังคงรู้สึกหวั่นๆอยู่ พวกเขาเดินเข้าไปในบ้านและตรงไปที่ห้องนอนชั้นบน พบวางปิ่นปักผมลงบนโต๊ะเครื่องแป้งที่มันเคยอยู่ จากนั้นเขาจุดธูปและกล่าวคำขอขมาต่อดวงวิญญาณของผู้หญิงคนนั้น ขณะที่พบกำลังกล่าวคำขอขมาอยู่นั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงลมเย็นๆที่พัดผ่านต้นคอของเขาไป และได้ยินเสียงกระซิบเบาๆที่ข้างหูว่า ขอบคุณ พบกับทินรีบหันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่พบใคร พวกเขารู้สึกขนลุกและรีบเดินทางกลับออกมาจากบ้านหลังนั้นทันที หลังจากวันนั้น พบก็ไม่เคยเจอกับเรื่องราวแปลกๆอีกเลย กลิ่นเหม็นอับในห้องของเขาก็หายไป และเขาก็ไม่เคยฝันถึงผู้หญิงผมยาวคนนั้นอีก พบเชื่อว่าวิญญาณของเธอคงจะได้รับการปลดปล่อยแล้ว และไปสู่ภพภูมิที่ดี เรื่องราวของคุณภพสอนให้เรารู้ว่า บางครั้งการกระทำโดยไม่ตั้งใจของเรา ก็อาจจะไปรบกวนดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ในสถานที่นั้นๆได้ ดังนั้นเราควรจะมีความเคารพและสำรวมกิริยาเมื่อต้องเดินทางไปในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าเศร้า เพราะเราอาจจะโชคดีเหมือนคุณภพที่สามารถแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดไปได้ หรืออาจจะโชคร้าย จนไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่าเรื่องราวให้ใครฟังอีกเลย นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคุณภพครับ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ